ตอนที่ 583 การเรียนรู้พลังมังกรแท้จริง ความยากในการที่จะขึ้นจากชั้นที่ 8 ไปกล่าวได้ว่ามันถึงขีดจำกัดของเย่หยวนแล้ว หากมังกรฟ้าทั้งสองก่อนหน้าแข็งแกร่งกว่านี้ แม้เพียงเล็กน้อย เขาเองก็ไม่สามารถทนไหวเช่นกัน แต่แน่นอนว่าความยากในชั้นที่ 9 มันไม่ใช่ยากกว่านิดหน่อยจากชั้นที่ 8 ด้วยความสำเร็จทางด้านแนวคิดต่างๆของเย่หยวน แม้แต่เขายังไม่สามารถผ่านไปได้ จะเป็นไปได้ว่า เขาจะมีใครคนอื่นที่ผ่านไปได้ คงมีเพียงเซียนอาณาจักรพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ ในอาณาจักรพลังของตน พร้อมกับเข้ามาท้าทายเจดีย์เรื่องสวรรค์เท่านั้นที่จะผ่านทั้ง 9 ชั้นได้สำเร็จจริงหรือไม่ การออกแบบความยากแต่ละชั้นให้สูงเสียดฟ้าเช่นนี้เจ้าของเจดีย์เรื่องสวรรค์กำลังคิดบ้าอะไรอยู่กันแน่ แม้การทดสอบนี้จะมีการจำกัดอาณาจักรพลังของผู้พิทักษ์ก็เถอะนะ แต่โดยความยากอันเกินขีดจำกัดเช่นนี้ มันคงไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม เย่หยวนอดที่จะสบถออกมาด้วยความโศกเศร้าไม่ได้เลย เขาใช้ไพ่ตายทั้งหมดในชั้นที่ 8 จนหมดแล้ว และเขาก็ไม่พบทางออกหลังจากนี้เลย ชายชุดดำนั่นต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ถึงให้ข้าเข้าสู่การเก็บตัวเช่นนี้ ทันใดนั้นเอง ราวกับเขาถูกกระตุ้นเย่หยวนเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออกได้ฉับพลัน ชายชุดดำเคยกล่าวไว้ว่าฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้า ต้องใช้พลังมังกรแท้จริง และพลังมังกรแท้จริงก็แข็งแกร่งเทียบเคียงได้กับอารยะทองแท้ อารยะทองแท้คือเป้าหมายสูงสุดของเรานักสู้ที่ต้องการจะบรรลุ ซึ่งมันก็อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ในขณะที่ พลังของมังกรแท้จริงจำเป็นต้องมีสายเลือดมังกรแท้จริงเท่านั้นถึงจะสามารถใช้ได้ ภายในร่างของเย่หยวนมีโลหิตมังกรแท้จริงที่กำลังจะพัฒนากลายเป็นสเทวะอยู่ ซึ่งมันก็ถือว่าร่างกายของเขามีสายเลือดมังกรแท้จริงแล้วเช่นกัน หากเขาใช้พลังของมังกรแท้จริงผสานเข้ากับฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าแล้วก็ คนในชุดสีดำ ยังเคยกล่าวอีกว่า หากฝึกฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าถึงขั้นสูงสุด แม้แต่ท้องนภายังต้องดับสูญ มันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วเกี่ยวกับอานุภาพของมัน หากเขาฝึกฝนฝ่ามือนี้จนสำเร็จ แค่คิดเย่หยวนก็ตื่นเต้นอย่างมากแล้ว สิ่งที่ชายชุดดำต้องการจะสื่อ ให้ฟังก็คือการเก็บตัวเพื่อฝึกฝนฝ่ามือมังกรวินาศฟ้านั่นเอง เมื่อพิจารณาจนได้ข้อสรุปเย่หยวนก็ค่อยๆสงบลงและท้ายที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะสำเร็จฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้า มันเป็นเรื่องที่ง่ายขนาดนั้นเลยหรือ แค่10 วันชายชุดดำนั่นประเมินค่าสูงไว้เกินไปแล้ว เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ชายชุดดำเคยใช้ฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าให้เขาเห็นแค่2 ครั้ง แต่ เย่หยวนจะต้องพึ่งพา2 ครั้งนั้นเพื่อสำเร็จวรยุทธ์ฝ่ามือนี้ นี่มันไม่ยากเกินไปหน่อยหรือ นี่เป็นเป้าหมายที่ไม่มีทางสำเร็จได้เลย แต่เย่หยวนก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ เขานั่งขัดสมาธิและเพ่งจิตนึกถึง ทุกการเคลื่อนไหวของชายชุดดำอย่างรวดเร็ว เย่หยวนค่อยๆลุกขึ้นแล้วเคลื่อนไหวเล่นบาวชายชุดดำทั้งที่ยังหลับตา พร้อมกับปลดปล่อยฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าออกมา ฟิว การโจมตีนี้ช่างอ่อนแออย่างยิ่ง มันแทบไม่มีอานุภาพการทำลายล้างใดๆเลย แม้แต่เย่หยวนยังสงสัยเลยว่าฝ่ามือเมื่อสักครู่มันสามารถฆ่านักสู้อาณาจักรร้อยสุดวัดได้จริงๆหรือไม่ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นวรยุทธ์ที่ทรงอานุภาพย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะเข้าใจ1 ฝ่ามือ2 ฝ่ามือ3 ฝ่ามือเย่หยวนปลดปล่อยไปกว่า10 ฝ่ามือแล้วในขณะนี้แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย เขายังคงพยายามเลียนแบบการเคลื่อนไหวของชายชุดดำ และพยายามปลดปล่อยพลังมังกรแท้จริงออกมา แต่เขาก็ตระหนักได้แล้วว่าการจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จมันยากเกินไป แม้ว่าเย่หยวนจะมีพลังมังกรแท้จริงอยู่ในร่าง แต่ยากที่จะนำมันออกมาใช้ได้ ถึงแม้กระบวนเพลิงสังหารจะมีพลังมังกรแท้จริงหลอมรวมอยู่ก็ตาม แต่มันก็มีในปริมาณที่น้อยมาก ส่วนพลังส่วนใหญ่ของกระบวนท่านี้ ยังเป็นการเกิดจากสัจธรรมแท้จริงแห่งเปลวไฟ การดึงเอาพลังแท้จริงของมังกรออกมา มันทำได้ยากมาก เรื่องที่ท้าทายเย่หยวนในที่สุดของปัจจุบันก็คือการระดมพลังมังกรแท้จริงเพื่อปลดปล่อยฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศออกมา ประการแรก เขาไม่มีความเชี่ยวชาญใดๆในการดึงพลังมังกรแท้จริงออกมาใช้ได้ ประการที่2 เย่หยวนคุ้นเคยกับการใช้พลังปราณจนติดนิสัย มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้พลังใหม่ด้วยเวลาอันสั้น แย่มาก ข้าไม่มีวิธีในการระดมพลังมังกรแท้จริงออกมาเลยใช่ไหม จะต้องทำอย่างไรดีเนี่ย เย่หยวนหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งและปลดปล่อยฝ่ามืออีกครั้ง แต่ก็ยังไม่รู้สึกถึงพลังนั้นเลย วิธีการใช้พลังมังกรแท้จริงเป็นดั่งหน้ากระดาษเปล่าที่เย่หยวนไม่รู้อะไรเลยแม้แต่น้อย ชายในชุดดำจ้องมองเย่หยวนที่พยายามอย่างไม่ย่อท้อ แต่ก็ต้องถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ข้าไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่านอาจารย์สร้างไว้จริงๆ หากเป็นเช่นนี้จะมีใครบ้างที่สามารถพามันไปได้ พลังมังกรแท้จริงคือสายเลือดมังกรที่ทรงพลังอย่างมาก แม้แต่เผ่ามังกรเองก็ยังต้องใช้ความสามารถอย่างหนักเพื่อที่จะเข้าใจในสายเลือดของมังกรของตน และเด็กหนุ่มผู้เยาว์คนนี้จะสามารถทำสำเร็จได้อย่างไรข้านึกไม่ออกเลยจริงๆว่าคนที่สามารถผ่านทั้ง9ชั้นได้จะต้องน่ากลัวถึงเพียงใด ในชั้นที่9นี้เย่หยวนไม่มีทางผ่านได้เลย ไอเด็กคนนี้มันช่างน่าสงสารจริงๆ ปรากฏว่าทั้ง9ชั้นถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าของเจดีย์เรื่องสวรรค์ หากฟังตามความหมายที่ชายชุดดำกล่าวไป มันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าแม้แต่ตัวเขาเองยังไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่สร้างไว้ในชั้นที่9ได้อย่างชัดเจนเช่นกัน มันเป็นชั้นที่ท้าทายเกินไป แม้แต่นักสู้ที่มีพรสวรรค์มากมาย เขาก็ยังไม่เชื่อเลยว่าจะสามารถผ่านไปได้ เมื่อกล่าวถึงการบรรลุอายะทองแท้ อายุกระดูกที่มาก มันไม่ได้หมายความว่านักสู้คนนั้นจะมีแนวคิดและพลังการบ่มเพาะที่มากไปด้วย เป็นเวลาเพียง1ปี เย่หยวนก็สามารถเข้าถึงแนวคิดได้มากมาย นี่ถึงเป็นความน่ากลัวจนผิดประหลาดอย่างยิ่ง แต่กระนั้นเองด้วยระดับปัจจุบันของเขา มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านชั้นที่9ได้เช่นกัน พลังแท้จริงจากมังกรแท้จริงลึกลับและซับซ้อนอย่างมาก แล้วนับภาษาอะไรกับผู้เยาว์ที่เพิ่งได้โลหิตมังกรแท้จริงไปเมื่อไม่นานอย่างเย่หยวน เขาสามารถเข้าใจได้อย่างไรในเวลา10วัน เพื่อพิชิตชั้นที่9ผู้ท้าทายจะต้องทรงพลังอย่างมาก หลังจากการดูดซับโลหิตมังกรแท้จริง มันจะเกิดการต่อต้านโดยพลังมังกรแท้จริง โดยพลังมังกรแท้จริงตัวอื่น ดังนั้นเขาไม่มีทางดึงเอาพลังมังกรแท้จริงออกมาใช้ได้สำเร็จเลย นั่นหมายความว่าหากเย่หยวนไม่สามารถบรรลุอายะทองแท้ เขาจะกลายเป็นแค่ยอดอัจฉริยะที่สิ้นฤทธิ์โดยฝ่ามือมังกรวินาศสวรรค์ในชั้นที่9 แต่ในฝั่งของเย่หยวนมันเป็นไปได้แน่นอนที่จะบรรลุอายะทองแท้ใน10วัน เขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าถึงพลังมังกรแท้จริง ให้ได้เสียก่อน หลังจากนั้นเขาจึงสามารถฝึกฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าได้ 3วันผ่านไปในพริบตา เย่หยวนได้ทิ้งการฝึกฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าไว้เบื้องหลัง ปัจจุบันเขากำลังเรียนรู้ถึงพลังมังกรแท้จริง และระดมพวกมันออกมาเพื่อใช้งาน ซึ่งวิธีเดียวกับที่ทำให้เขาสามารถสัมผัสพลังมังกรแท้จริงได้ก็คือ การใช้กระบวนเพลิงมังกรสังหาร 3 วันมานี้ เย่หยวนพยายามเข้าถึงและทำความเข้าใจกับพลังมังกรแท้จริง โดยใช้กระบวนเพลิงมังกรสังหารเป็นตัวกลาง ซึ่งเขาปลดปล่อยกระบวนเพลิงมังกรสังหารทั้งสิ้น อย่างไม่หยุดหย่อนตลอดเวลาผ่านไป และในที่สุดเย่หยวนก็เริ่มมีความคืบหน้าเล็กน้อย เมื่อปลดปล่อย กระบวนเพลิงมังกรสังหารออกมา เย่หยวนก็สัมผัสได้ถึง รอย พลังของมังกรที่แท้จริงที่หลอมอยู่ภายในแม้น้อยมากก็ตาม อย่างไรก็ตามเขารู้เพียงเท่านี้ แถม ไม่ทราบด้วยว่าทำไม เย่หยวนสามารถดึงเอาพลังมังกรแท้จริงออกมาใช้ได้เล็กน้อย เฉพาะ ตอนที่ปลดปล่อยกระบวนเพลิงสังหารมังกรออกมา ซึ่งตอนนี้เขากำลังหาเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ซึ่ง3วันผ่านมาเย่หยวนก็ต้องหาคำตอบอยู่ อย่างนี้มาตลอด เย่หยวนซัดกระบวนเพลิงมังกรสังหารออกไปจากกำปั้นของตนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดเขาก็เริ่มพบเศษเสี้ยวของคำตอบ เขาพบว่าเหตุที่เขาสามารถดึงเอาพลังมังกรแท้จริงออกมาได้เป็นเพราะเมื่อเขาใช้กระบวนเพลิงมังกรสังหารคลื่นความถี่ในร่างกายของเขา และคลื่นความถี่ของพลังมังกรที่แท้จริงจะอยู่ในระดับที่ความผกผันใกล้เคียงกันมากจนคลื่นทั้งสองสามารถผสานเข้ากันได้และในระหว่างนั้นเองพลังมังกรแท้จริงก็ถูกดึงออกมาใช้ผ่านทางเส้นลมปราณและปลดปล่อยมันออกมาพร้อมกับกระบวนเพลิงมังกรสังหารแต่เย่หยวนก็ค้นพบกับปัญหาเช่นกันว่าหากภายในร่างกายของเขายังคงมีความถี่ในสถานะมนุษย์ไว้อยู่ เขาจะไม่มีวันดึงเอาพลังมังกรแท้จริงออกไปใช้ได้เลย ซึ่งตอนที่กล่าวเลยว่า หากต้องการดึงเอาพลังมังกรแท้จริง ออกไปใช้ได้อย่างอิสระเขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตนเองให้กลายเป็นมังกรเสียอ่อนเท่านั้น ดังนั้นมนุษย์จึงสร้างวรยุทธ์การต่อสู้ เปลี่ยนให้คลื่นความถี่ในร่างกายใกล้เคียงกับของพลังมังกรแท้จริงให้ได้มากที่สุด เพื่อดึงเอาพลังมังกรแท้จริงออกมา ใช้ในช่วงเวลาสั้นๆและกระบวนเพลิงมังกรสังหารก็สามารถเปลี่ยนให้ความถี่ของเขาใกล้เคียงกับพลังของมังกรแท้จริงโดยบังเอิญ เมื่อกล่าวถึงประเด็นนี้ทิศทางของเย่หยวนก็เริ่มชัดเจนและอะไรหลายอย่างก็เริ่มดูลงตัวทันตา เย่หยวนนั่งขัดสมาธิอีกครั้งพร้อมกับดวงตาทั้งสองที่ปิดลงในหัวของเขาจำลองการปลดปล่อยกระบวนเพลิงมังกรสังหารออกมาอย่างไม่รู้จบ กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของเย่หยวนกระตุกและหดเกร็งเป็นครั้งคราวแต่ เมื่อวันเวลาได้ผ่านไปการกระตุกและหดเกร็งของกล้ามเนื้อก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทันใดนั้นเย่หยวนก็ลืมตาทั้งสองข้างขึ้นแล้วซัดฝ่ามือออกไปเสียงคำรามจางๆของมังกรได้ดังขึ้นออกมาจากใจกลางของฝ่ามือเขาเมื่อเห็นจากนี้สีหน้าของเย่หยวนก็เผยถึงความตื่นเต้นอย่างเหลือล้นออกมาทันที ตอนที่584เดินหน้า19เพื่อทองนภาคลามไพศาล ชั้นที่ 9 เย่หยวนขึ้นสู่ชั้นที่ 9 แล้ว เขาแซงหน้าหลี่เทียนฟานไปได้ และกลายเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในรอบหมื่นปี เมื่อเห็นว่าเย่หยวนมีชื่อปรากฏขึ้นในชั้นที่ 9 บนภาพฉาย โกตเฉวียนก็ตะโกนขึ้นด้วยความตกตะลึง นับตั้งแต่ที่พวกเขาทราบว่าเย่หยวนขึ้นสู่ชั้นที่ 8 พวกเขาทั้งสี่ก็ไม่มีอารมณ์จะเก็บตัวใดอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เย่หยวนอยู่ชั้นที่ 8 ถึง 10 วัน มันทำให้เขาได้หืดขึ้นคอด้วยความหวั่นวิตก แม้แต่ชีไห่ยังต้องเงยหน้าขึ้นจ้องภาพฉายทุกๆหนึ่งอึดใจ เพื่อที่จะต้องการดูว่าเย่หยวนจะขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ได้หรือไม่ แต่ชื่อของเย่หยวนยังคงอยู่ในชั้นที่ 8 และไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย กัวตเฉวียนและที่เหลือทั้งหมดต่างพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละคนเองก็ต่างเงยหน้าขึ้นมามองภาพฉากนี้อยู่เรื่อยๆ เพื่อดูว่าเย่หยวนขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ได้หรือไม่เช่นกัน จนถึงวันนี้ในที่สุดกัวตเฉวียนก็เงยหน้าขึ้นมามองเช่นเดิม แต่ก็ต้องพบว่าชื่อของเย่หยวนได้ขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ได้สำเร็จแล้ว ทุกคนล้วนยืนขึ้นแทบจะพร้อมกัน และเริ่มหลั่งน้ำตาทันทีอย่างไม่สามารถควบคุมได้ การขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ได้มันได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของทุกคนเกินไปมาก ไม่รู้ว่าเมื่อไรชื่อของลีฟันเทียน รู้จักกันอย่างแพร่หลายในนามบุคคลอันดับหนึ่งในรอบหมื่นปี แต่ในปัจจุบันนามนี้ได้กลายมาเป็นเย่หยวนไปแล้ว แม้แต่ดินแดนในที่สุดจะเป็นเพียงดินแดนด้านล่างเล็กๆ แต่ในรอบหมื่นปีนี้กลับมียอดอัจฉริยะถือกำเนิดขึ้นไม่น้อยเลย ซึ่งบรรดายอดอัจฉริยะเหล่านี้ คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดคงเป็นเจ้าปรมาจารย์นิกายต้าเหยียนอย่างลู่หลินเฟย แต่ปัจจุบันบุคคลในตำนานที่เป็นยอดอัจฉริยะทุกคนยังต้องก้มหัวยอมจำนนแทบเท้าของเย่หยวนผู้นี้ เย่หยวนผู้นี้คืออดีตหนุ่มสาวที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นเดียวกันกับพวกเขาทั้งสี่ และ ยัง อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่างการก้าวขึ้นสู่ชั้นที่ 9 แห่งเจดีย์เรื่องสวรรค์ในรอบหมื่นปี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองทำให้ความเคารพชื่นชมปรากฏขึ้นในหัวใจ พวกเขารู้สึกปลื้มปิติจนอยากที่จะแสดงออกมาด้วย คำพูด ในความเป็นจริงตั้งแต่เย่หยวนขึ้นชั้นที่ 8 ได้ พวกเขาทั้งหมดก็ รู้สึกดีใจรวมไปถึงหลิวหงแทบจะหลั่งน้ำตา เย่หยวน ผู้นี้ถือเป็น ความภาคภูมิใจของพวกเขาทุกคน แม้พวกเขาทั้งสี่จะภาคภูมิใจกับฉายาของตนเองที่ได้ชื่อว่าเป็นเยาวชนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนรุ่นใหม่ แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่ประมาณตนดีว่าไม่มีทางเลยที่จะก้าวขึ้นสู่ชั้นที่ 8 ได้อย่างเย่หยวน ชั้นที่ 5 และชั้นที่ 8 ช่องว่างมันห่างชั้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าสวรรค์และนรกหลายพันเท่าทวี ปัจจุบันเมื่อเย่หยวนก้าวขึ้นสู่ชั้นสุดท้าย หัวใจของพวกเขาทุกคนล้วนแต่มีความชื่นชม เป็นอย่างที่ให้กล่าวไม่มีผิดเพี้ยน สักวันพวกเขาจะต้องภาคภูมิใจแน่นอนที่เลือกติดตามเย่หยวน แม้เป็นเพียงตำนานเล่าขานแต่ความยากในชั้นสุดท้าย นั้นเป็นที่ประจักษ์รู้แจ้งกันดี มันต้องยากเหนือจินตนาการอย่างแน่นอน เย่หยวนที่สามารถฝ่าฟันจนถึงชั้นที่ 9ได้สำเร็จเช่นนี้ เขาช่างอัศจรรย์อย่างแท้จริง ชินหยางกล่าว หากย้อนกลับไปในตอนนั้นท่านเจ้าปรมาจารย์นิกายตาเหยียน มีความสามารถที่น่าทึ่งอย่างมาก แต่นั่นก็เพียงชั้นที่ 7 เท่านั้น การที่เย่หยวนขึ้นสู่ชั้นที่ 9 ได้นั่นหมายความว่าความสำเร็จของเขาจะต้องเทียบเคียง ไม่ก็สูงกว่าท่านผู้นั้นแล้วใช่หรือไม่ โกจะเฉวียนกล่าว นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว นับตั้งแต่สมัยวัฒกาลไม่มีใครเคยขึ้นไปเหยียบชั้นที่ 9 ได้เลยสักคน ดังนั้นอย่างเลวร้ายที่สุดเย่หยวนก็ต้องมีความแข็งแกร่งที่สูงเทียบเท่ากับเจ้าปรมาจารย์นิกายตาเหยียน ชินหยางกล่าวตอบ เฮ้ย ตำนานของเย่หยวนจะถูกกล่าวขานในดินแดนไร้สิ้นสุดไปอีกหมื่นปี ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าการเป็นผู้ตามของเย่หยวนมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะไรเลย หลังจากที่เขาขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเราจะสามารถเป็นสัตว์ขี่สุนัขได้ในชุดคลุมของเขา กัวตะเฉวียนกล่าว ไอ้บ้า เจ้านั่นแหละที่เป็นสุนัข แต่ปัจจุบันข้ารู้สึกจริงๆว่า หากกลายเป็นผู้ติดตามของเย่หยวนได้จริงๆ พวกเราจะได้รับประโยชน์ไม่รู้จบเลยล่ะ ด้านข้างยินเยียนหัวพยักหน้าอย่างเงียบๆ เห็นได้ชัดว่านางเองก็เห็นด้วยกับความสามารถเหล่านี้เป็นอย่างยิ่ง และแม้แต่หลิวหงจะไม่กล่าวหรือแสดงท่าทางใดๆออกมา แต่ปัจจุบันเขาก็ไม่มีข้อกังขาใดๆต่อไปกับการเป็นบุคคลผู้ติดตามของเย่หยวน ชีไห่ไม่กล่าวใดๆเช่นกัน เขายืนจ้องไปยังภาพฉายที่ว่างเปล่า ไม่มีใครทราบเลยว่าในขณะนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ภายในชั้นที่ 9 ชายชุดดำจ้องไปยังเย่หยวนพร้อมกับถอนหายใจด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ในที่สุดเจ้าก็เลือกมาที่นี่ ที่แรกข้าคิดว่าเจ้าจะล้มเลิก เย่หยวนกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ข้าเย่หยวนไม่ใช่คนนิสัยยอมแพ้เฮื่องกลาง เจ้ารู้สึกว่าตนผ่านชั้นที่ 9 ไปได้ด้วยพลังของตนเองปัจจุบันใช่หรือไม่ หากให้ข้าเดาเจ้าควรจะฝึกจนฝ่ามือของเจ้ากล้าแกร่งมากขึ้น แต่มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้เจ้าผ่านชั้นนี้ไปได้อยู่ดี ผลลัพธ์อย่างเดียวที่ออกมาหลังจากนี้คือความตาย เจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ที่สุดในรอบหมื่นปี และหากสังหารเจ้าไป แม้แต่ข้าก็ไม่สามารถทนต่อความผิดนี้ได้ ชายชุดดำกล่าวอย่างหดหู่ <laughs> ยังไม่ได้ลองพยายามแล้วจะทราบได้อย่างไรท่านผู้โสโปรดโจมตีข้ามา เย่หยวนกล่าวตอบโดยปราศจากความกลัวใดๆชายชุดดำยังคงสงบนิ่งและไม่กล่าวใดตอบเหตุผลที่เขาตัดสินใจได้ว่าเย่หยวนไม่มีทางผ่านชั้นที่9ไปได้แน่นอนเป็นเพราะ5วันหลังจากนั้นเย่หยวนเอาแต่นั่งสมาธิอย่างเงียบๆอยู่ตลอด ก่อนหน้าเย่หยวนใช้เวลาประมาณ3วันเต็มในการหาวิธีจัดการกับพลังมังกรแท้จริงภายในร่างซึ่งสิ่งนี้มันทำให้ชายชุดดำประหลาดใจเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขางุนงงอย่างสมบูรณ์ก็คือเย่หยวนนั่งหลับตาทำสมาธิอย่างเดียวในเวลา5วันต่อมา การฝึกฝนวรยุทธ์การต่อสู้และการทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องกับแนวคิดมันมีเส้นทางที่แตกต่างกัน การจะให้ก่อเกิดความเชี่ยวชาญต่อวรยุทธ์การต่อสู้จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างหนักและต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวรยุทธ์การต่อสู้ของเผ่ามังกร มันยิ่งต้องอาศัยเวลาในการขัดเกลาให้มากขึ้นหลายเท่า หรือเย่หยวนคิดว่าจะผ่านชั้นที่9โดยอาศัยการควบคุมพลังมังกรแท้จริงภายในร่างกายอย่างเดียว การสามารถที่จะควบคุมพลังมังกรแท้จริงได้มันถือว่าเป็นความน่าเหลือเชื่อก็จริงแต่เมื่อเทียบกับการใช้พลังฝ่ามือมังกร สวรรค์วินาศฟ้ามันเป็นแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หรือบางทีเย่หยวนอาจจะกำลังเข้าใจว่าการฝึกฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าภายในเวลา5วันมันเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะมองในแง่มุมใดเย่หยวนก็ไม่มีความหวังที่จะผ่านชั้นที่9ไปได้เลยข้าแนะนำให้เจ้ายอมแพ้ไปดีกว่าฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้านี้ แม้จะแค่2จาก10ส่วนของพลังข้าแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถรับมือได้ และถ้าหากเจ้าฝึกฝนฝ่ามือมังกรวินาศฟ้ามาตั้งแต่แรกแม้จะไม่สามารถผ่านได้ถึงกระนั้นมันก็ยังช่วยให้เจ้ามีชีวิตรอดกลับไปได้ทว่าเจ้ากลับเลือกที่จะมาเรียนรู้พลังมังกรแท้จริงภายในร่างแทน ซึ่งสิ่งนี้มันไม่อาจช่วยประคองเจ้าให้รอดชีวิตออกมาได้ หากเจ้าไม่สามารถใช้ฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าได้เจ้าก็ไม่มีทางรอดแน่ ชายชุดดำยังคงเลือกที่จะกล่าวเตือนเย่หยวน ไม่ใช่ว่าชายชุดดำตั้งใจจะดูถูกความสามารถของเย่หยวนในตรงกันข้ามเย่หยวนต่างหากที่กำลังดูถูกอุปสรรคในชั้นที่9และยังมองโลกในแง่ดีเกินไป ซึ่งเขาก็กระจ่างชัดดีถึงความทรงอานุภาพของฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้าพลังการทำลายในระดับนี้เย่หยวนไม่สามารถต่อกรได้เลย เจ้าควรถอนตัวออกจากเจดีย์เรื่องสวรรค์แห่งนี้ไปซะ ตัวเจ้ายังเด็กและมีโอกาสท้าทายเจดีย์เรื่องสวรรค์อีกหลายรอบนัก อย่าเพิ่งเอาชีวิตมาทิ้งในชั้นที่9แห่งนี้ อย่าสัมผัสถึงความกลัวในเวลาที่มันสายเกินไป เจ้าหนุ่ม บางครั้งเราจะต้องรู้จักการถอย ให้เป็น ดังกล่าวว่า ถอยก้าวหนึ่งเพื่อย้อนมองท้องนภา ข้ามไพศาล ชายชุดดำกล่าวขึ้น เย่หยวนจ้องชายชุดดำแล้วกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มว่า ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับความกังวลของท่านผู้อาวุโส แต่ถึงยังไงข้าก็คงต้องท้าทายในชั้นที่9อยู่ดี เบื้องหลังของข้ามีแต่หินผาสูงชัน ที่อับแสง มีเพียงหนทางเบื้องหน้า ถึงข้าจะเห็นท้องนภาข้ามไพศาล แม้จะไม่ใช่คำกล่าวที่ดังกังวาน แต่ความหนักแน่นของเย่หยวนก็สื่อออกไปถึงชายชุดดำได้อย่างชัดเจน ถึงอย่างนั้นชายชุดดำ ก็ไม่เข้าใจในความคิดของเย่หยวนอยู่ดี ถอยกลับไปหนึ่งก้าวเพื่อทองนภาข้ามไพศาล นี่คือสิ่งที่ชายชุดดำเข้าใจมาตลอดชั่วชีวิต แต่เดินหน้าหนึ่งก้าวเพื่อทองนภาไพศาล มันกลับเป็นสิ่งที่เย่หยวนยึดถือมาตลอด ตั้งแต่ชีวิตก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นเย่หยวนในปัจจุบันหรือจี้ฉินหยุนในชีวิตก่อนหน้า สิ่งที่ยังคงไม่แปรเปลี่ยนก็คือไม่มี คำว่าถอยหลัง ในพจนานุกรมของเขา นอกจากนี้เขายังไม่สามารถรอนานได้ถึง10 ปีได้ ระยะเวลา10 ปีมันนานเกินไปสำหรับเย่หยวน เฮ้อ เจ้าหนุ่ม เจ้าแตกต่างจากเด็กคนอื่นอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเจ้าต้องการเช่นนี้เอง แม้ตายในมือของข้า เจ้าห้ามคิดเสียใจเด็ดขาด เย่หยวนกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มทันทีว่า ไม่มีการอ้อนวอน ไม่มีคำว่าเสียใจ